สาม วิธีง่ายๆนะครับในการแก้ปัญหาแบตเตอรี่มือถือหมดไวในมือถือ Android นะครับสามารถแก้ไขเบื้องต้นตามคลิปนี้ได้เลยครับ วิธีที่หนึ่งให้เรากดเข้ามาที่การตั้งค่าในมือถือได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนหาเมนูแบตเตอรี่อันนี้นะครับแบตเตอรี่ถ้าเจอแล้วนะครับให้กดเข้าไปได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับในมือถือ Android จะมีข้อแนะนำคำแนะนำในการใช้งานแบตเตอรี่ในส่วนต่างๆอาจจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะครับให้เพื่อนๆนะครับลองเข้ามาเช็คในหน้านี้ว่าส่วนไหนนะครับที่เราปิดแล้วทำให้แบตเตอรี่ในมือถือของเราใช้งานได้ดีขึ้นก็แนะนำให้ปิดส่วนบางฟีเจอร์นะครับอาจจะทำให้แบตเตอรี่ในมือถือของเราใช้งานได้ดีขึ้นเช่นกันถ้าตัวไหนนะครับทำให้แบตเตอรี่ของเราใช้งานดีขึ้นก็แนะนำให้เราเปิดอ่าอย่างเช่นนะครับตัวอย่างการปกป้องแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับจะช่วยปกป้องในกรณีที่เราชาร์จแบตใช้งานแบตเตอรี่ในส่วนต่างๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็แนะนำให้เรากดเปิดส่วนขีดจำกัดการใช้งานแอปพื้นหลัง ตรงนี้เราสามารถเปิดพักแอปพลิเคชันนะครับที่เราไม่ใช้งานในมือถือได้นะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็แนะนำให้เปิดฟีเจอร์นี้ ประมาณนี้นะครับก็เลื่อนลงมาเช็คดูในมือถือเพื่อนๆได้เลยนะครับว่ามีส่วนไหนที่ทำให้แบตเตอรี่ในมือถือของเราดีขึ้นก็ไปปรับค่าได้เลยนะครับและจะมีอีกจุดหนึ่งในส่วนของแบตเตอรี่ที่สำคัญนะครับคือปริมาณการใช้แบตเตอรี่ของแต่ละแอปในมือถือเราเนาะเราสามารถเข้ามาเช็คดูได้นะครับว่าแต่ละแอปในมือถือของเรานั้นกินพลังงานกินแบตเตอรี่ของเราไปเยอะไหมก็ลองเช็คดูจากแอปได้เลยนะครับถ้าแอปไหนเราไม่ได้ใช้ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆลบแอปนั้นออกจากมือถือได้นะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยให้แบตเตอรี่ในมือถือของเราใช้งานได้ดีขึ้นลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอ่ะก็ลองมาไล่เช็คลองมาดูทีละหัวข้อได้เลยนะครับข้อมูลแบตเตอรี่ตรงนี้จะแสดงถึงสถานะของแบตเตอรี่นะครับเราก็สามารถมาดูข้อมูลจากตรงนี้ได้ครับอ่ะตรงนี้นะครับเป็นวิธีพื้นฐานเลยครับในมือถือ Android นะครับแนะนำให้ทำตามระบบกดเข้ามาเช็คในมือถือของเราได้เลยนะครับมือถือของเราจะได้ปลอดภัยเนาะ ต่อมานะครับวิธีที่สองให้เราปิดฟีเจอร์ในส่วนของทางลัดที่ไม่จำเป็นตรงนี้ก็สำคัญนะครับมือถือหลายคนเลยครับที่เปิดการใช้งานฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นทิ้งไว้อย่างเช่นนะครับตำแหน่งที่ตั้งถ้าเราไม่ได้ใช้ต่อเนื่องก็แนะนำให้เรากดปิดตรงนี้จะช่วยประหยัดพลังงานการใช้งานแบตเตอรี่ของเราได้นะครับบลูทูธนะครับถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้นะครับปิดแบบนี้ได้เลย และในส่วนต่างๆนะครับก็ลองไปเช็คดูในมือถือดูเนาะว่ามีส่วนไหนที่เราไม่ได้ใช้และมันถูกเปิดอยู่หรือไม่อย่างเช่น Hotspot มือถือหรือว่าฟีเจอร์ เอ็น เอฟ ซี ถ้าเราจะใช้เราค่อยเปิดจะส่งผลดีต่อมือถือของเรามากกว่าเนาะและแสงหน้าจอในมือถือนะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับปรับระดับแสงหน้าจอมือถือที่สว่างมากเกินไปตรงนี้จะส่งผลโดยตรงทำให้กินแบตเตอรี่ของเราไปมากนะครับอ่ะก็เปิดให้พอดีกับการใช้งานนะครับ ทำสองวิธีไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้โทรศัพท์ดูเนาะว่าแบตเตอรี่นะครับอึดขึ้นใช้งานได้นานขึ้นหรือไม่ก็ลองไปเช็คดูได้เลยครับถ้ากรณีที่แบตยังหมดไวอยู่ให้เพื่อนๆนะครับลองใช้วิธีที่สามให้เราเลื่อนแถบทางลัดลงมาแบบนี้และกดเปิดฟีเจอร์ประหยัดพลังงาน กดเปิดฟีเจอร์นี้เสร็จแล้วก็ให้เราลองใช้มือถืออีกครั้งหนึ่งว่าแบตเตอรี่ในมือถือนะครับใช้งานได้นานขึ้นหรือไม่แบตหมดไวไหมถ้ากรณีที่ใช้วิธีที่สามแล้วแบตเตอรี่ยังหมดไวอยู่หรือว่าบางทีนะครับใช้มือถืออยู่ดีๆนะครับแบตก็หมดถ้าเป็นกรณีนี้เพื่อนๆนะครับอาจจะลองพิจารณาในการเปลี่ยนแบตเตอรี่มือถือดูครับเพราะว่าบางทีแบตมือถือของเราอาจจะเสื่อมได้เนาะโอเคครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือสามวิธีขั้นต้นในการแก้ปัญหาแบตเตอรี่ในมือถือหมดไวนะครับแก้ปัญหาตามระบบของมือถือเราเลยเนาะจะได้ปลอดภัยนะครับ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ